ครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับ สวัสดียามเย็นๆครับอยู่กับเจ้าซุปเปอร์จิ๋ว พัดนะครับผมนี่ครับไทยเสงส่งเข้าประกวดครับ ตัวนี้ของลูกค้าวาปีปทุมครับที่ขายไปให้แกนะครับนี่ครับของคุณแม่ลันจวนครับ คีรีครับนี่ครับ ตั้งแต่ขายไปเพิ่งมีโอกาสได้มาถ่ายครับครั้งแรกครับผมนี่ครับ เจ้าซุปเปอร์จิ๋วครับ ซุปเปอร์จิ๋วครับ ของคุณแม่ลันจวนคีรีครับ ประมาณนี้ครับเจ้าซุปเปอร์จิ๋วครับ รถตู้เล็ก ครับประมาณนี้ครับ เจ้าซุปเปอร์จิ๋วครับ นี่ครับ ถือว่าทำงานคล่องตัวครับ ได้เกี่ยวใกล้ๆครับคันนี้ ซุปเปอร์จิ๋วแต่การทำงานไม่จิ๋วครับ ถือว่าการทำงานเขตนี้ถือว่าไม่แพ้รถใหญ่ครับ ถ้าเขตนี้นะครับมา วิ่ง10 ไร่ลงมานี่ถือว่าตัวนี้เอาอยู่ครับ ถ้า10 ไร่แปลงละ10 ไร่5 ไร่ลงมา10 ไร่ลงมานี่คันนี้เอาอยู่ครับถือว่าทำงานไม่แพ้รถใหญ่ครับสำหรับเจ้าซุปเปอร์จิ๋วพัดครับ ตั้งแต่ขาย ถือว่าแนะนำให้แกไปซื้อมาเพิ่งมีโอกาสได้มาถ่ายครับเพราะว่าอยู่คนละที่ครับห่างกันประมาณ 50-60 โลได้ครับ นี่ครับตู้ก็จะเป็นหน่วงๆหน่อยครับถ้าเจอข้าวล้มครับก็จะประมาณนี้ครับ
ปากน้อย มันปากน้อย
ครับ
พอก็ตัวนี้มันปากไงมันกินหลาย
แหม่มันกระซ้ำมัน
แต่พ่อมันไปเร็วไปไร
<laughs> มันกระซ้ำตัวมันละตา
ฮะ
มันกระซ้ำตัวมันน่ะละ ว่าแต่เจ้าของมันอยู่นี่
กินไปแล้วมาเหรอ
เพิ่นเข้าบ้านดิ
แมงมันแบวแน่อยู่ในกินหน้า
อ๋อไปนอนใส่มือแรงนี่ลงไปนอนพุ่นดิ
แมน แม่มันเป็น ของบริษัทที่ไหน
อะไรครับ
อันนี้เป็นของบริษัทใดใจ
ไทยเส็งครับ
ไม่เก่งเลย
ครับ ไทยเส็งยนต์หุ่น
อันนี้ไม่ใช่เนี่ย
สุปกรณ์ครับ สุปกรณ์เจริญการช่าง นี่ครับ ของเราจอดแล้วครับ ดูกันต่ออีกวิ่งครับ เนี่ยต่ออีกวิ่งครับ พื้นที่ตรงนี้น่าประมาณ3 ไร่ครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ3 ไร่ครับ จากซุปเปอร์จิ๋วครับ ตัวเล็กสเปคเทพครับ จิ๋วแต่ไม่จิ๋วครับ เนี่ย ถือว่าทำงานคล่องพอตัวครับ ตอนกลางวันไม่มีเวลาถ่ายครับเพราะว่าผมก็ขับอีกคันครับ ผมก็ขับรถเกี่ยวเหมือนกันครับแต่พอดี แค่ไม่เกี่ยวข้างๆครับนี่ครับรถผมจอดอยู่นี่ครับ นี่ครับทีมงานน่าจะมืดๆนะครับมองไม่เห็นครับอยู่ข้างๆ ตรงข้ามรั้วพอดีครับ เลยได้มีโอกาสมาถ่ายครับนี่ครับอยู่ตรงข้ามรั้วพอดี เลยมีโอกาสได้ถ่ายครับตอนกลางคืนก็ถ่ายตอนกลางคืนครับผม เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ครับ หน้าเกี่ยวก็จะอยู่ที่2 เมตรนิดๆครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าถึง2 เมตร 8หรือเปล่านะครับ เพราะว่ารายละเอียดไม่แน่ใจครับผมขออภัยด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ เกี่ยวข้าวลายสวนก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับไทยเส็งครับปากก็จะเร็วๆประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าไทยเส็งครับเพราะว่า ระบบปั่นหน้าเป็นมอเตอร์ครับ ระบบปั่นหน้าเป็นมอเตอร์ครับ เนี่ยครับ โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ